สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะกับสาระดีๆเกี่ยวกับผู้สูงวัยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโภชนาการต่างๆนะคะซึ่งวันนี้ค่ะท่านผู้ฟังคะก่อยจะมาชวนคุยนะคะเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่า อ่อนหวานอ่อนเค็มนะคะ ท่านผู้ฟังหลายท่านพอได้ยินชื่อตอนแล้วก็อาจจะงงๆนิดนึงนะคะเอ๊ะวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะคือก่อยจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกรับประทานอาหารนะคะโดยที่จะเน้นในเรื่องของรสชาติอาหารนะคะโดยเฉพาะรสชาติหวานกับรสเค็มนะคะซึ่งเป็นรสชาติอาหารที่คนส่วนใหญ่นะคะชอบทานนะคะบางคนอาจจะชอบทานหวานบางคนอาจจะชอบทานเค็มอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนตัวนะคะ หรือถ้าใครเนี่ย ได้มีโอกาสทานอาหาร หลากหลายประเภทนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยบ้านเรานะคะซึ่งก็มีเมนูที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาคนะคะก็จะมีอาหารหลากหลายที่เอ่ออร่อยอร่อยเยอะแยะเลยนะคะหรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะได้มาได้มีโอกาสลิ้มลองอาหารนานาชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารจากบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเช่นอาหารจากประเทศพม่านะคะที่มีรสชาติแตกต่างกันไปจากบ้านเราพอสมควรเลยนะคะ หรืออาหารจากประเทศลาวที่ก็มีความคล้ายคลึงกับอาหารภาคอีสานมากพอสมควรหรือแม้แต่อาหารเวียดนามอาหารญี่ปุ่นอาหาร อาหารแขกนะคะซึ่งเอ่อก็เป็นที่นิยมกันเยอะมากเหลือเกินนะคะตอนนี้หรือแม้กระทั่งอาหารฟาสต์ฟู้ดของพวกประเทศตะวันตกทั้งหลายนะคะอาหารเหล่านี้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแตกต่างกันไป นะคะคือในบางประเทศเขาก็จะคนในประเทศเขาก็จะเน้นทานรสเค็มนะคะโดยเฉพาะอย่างอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดเนี่ยที่เราเห็นกันนะคะแฮมเบอร์เกอร์ฮอทดอกไก่ทอดเนี่ยนะคะก็จะค่อนข้างติดไปในเรื่องของรสเค็มนะคะ แล้วก็แป้งเยอะใช่ไหมคะส่วนอาหารแขกค่ะเราจะเห็นว่าเขาก็จะนิยมเน้นอาหารที่มันมีมีมันนะคะมีนมมีเนยมีชีสนะคะอันนี้ก็จะทานแล้วก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะคะอาหารแขกเนี่ยนะคะส่วนอาหารเม็กซิกันถ้าใครเคยทานนะคะมันก็จะมีความเผ็ดร้อนที่เป็นความเผ็ดร้อนที่ไม่เหมือนกับ เผ็ดพริกบ้านเรานะคะหรือแม้กระทั่งอาหารเกาหลีที่เป็นที่นิยมกันในกลุ่มคนวัยรุ่นสมัยนี้นะคะแล้วก็ มีรสชาติอาหารที่แบบว่าค่อนข้างที่จะจัดจ้านหลายอย่างเลยนะคะ คือถ้าใครเคย ย้อนกลับมาดูในเรื่องของอาหาร โบราณของไทยเรานะคะอาหารไทยสมัยโบราณเนี่ยนะคะคือก็จะมีเรื่องเล่าที่บอกกันมานะคะว่า ถ้าเกิดเรามองไปที่อาหารชาววังนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่นิยมโปรดปรานนะเขาบอกว่าอาหารชาววังเนี่ยจะมีรสชาติที่ไม่จัด ไม่เข้มข้นเหมือนอาหารทั่วไปแล้วอาหารทุกชนิดนะเขาบอกมันจะต้องมีรสหวานนำนะคะส่วนพวกยำพวกอะไรเนี่ยก็ จะมีเน้นเรื่องเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ คือ ถ้าเกิดว่าเทียบกับอาหารที่เป็นอาหารไทยข้างนอกวังที่ทั่วกินทั่วๆไปเนี่ยอาหารชาววังเนี่ยเขาก็จะเน้นว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนอกจากความพิถีพิถันในเรื่องของการประดิษฐ์ประดอยในการที่จะทำอาหารแล้วเนี่ยนะคะเขาจะบอกว่าอาหารไทยชาววังเนี่ยค่อนข้างมีรส ที่ค่อนข้างจะเอ็นเอียงไปทางหวานไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวอาหารหวานนะแต่บางคนเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นะอาหารชาววังก็จะเน้นรสชาติกลางๆมากกว่าคือไม่เน้นเผ็ดอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเทียบอาหารกับอาหารทางภูมิภาคต่างๆเช่นอาหารใต้อย่างเงี้ยโอ้โหอันนี้ก็แบบรสเผ็ดจับนำมาเลยใช่ไหมคะหรืออาหารอีสานเนี่ยค่ะก็โอ้เผ็ดเหมือนกันแต่เป็นเป็นการเผ็ดคนละแบบนะคะคือที่เคยเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะให้ท่านผู้ฟังฟังก็เพื่อจะให้ท่านผู้ฟังเนี่ยได้เห็นภาพนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาหารหลากหลายประเภทที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยนะคะที่มีความแตกต่างกันมากมายนะคะถึงแม้จะจะแตกต่างในเรื่องของวัตถุดิบในการปรุงเรื่องอะไรแต่สุดท้ายแล้วค่ะก็จะไม่หนีกันในเรื่องของรสชาตินะคะที่ถูกปรุงแต่งกันมาโดยการถ่ายทอด วัฒนธรรมถ่ายทอดเอ่อวิธีการผลิตกันมาผ่านรุ่นสู่รุ่นนะคะทำให้เราได้ ลิ้มรสความอร่อยกันทุกๆวันจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้นะคะแต่ทีนี้คือสิ่งที่เราเพลิดเพลินไปกับอาหารเนี่ยบางทีเราลืมนึกไปก็คือในเรื่องของอันตรายนะคะที่แฝงมากับรสชาติอาหารที่มากับความอร่อยของอาหารนั่นก็คือรสหวานกับรสเค็มนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราเน้น การทานอาหารด้วยรสชาตินะคะมาตลอดเวลาเลยตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยนะคะสิบปียี่สิบปีสามสิบปีผ่านไปโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงอันตรายที่เกิดขึ้นจากการรับประทานอาหารที่มาจากส่วนผสมของการทำอาหารนั้นๆเนี่ยก็เชื่อว่าไอ้พวกไม่ว่าจะเป็นสารอาหารต่างๆที่อยู่ในอาหารที่ผสมมาก็จะทำอันตรายหรือสะสมในร่างกายของเราได้ในเมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ที่เราพบเจอกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะก็คือรสหวานกับรสเค็มนะคะซึ่ง ต้องบอกว่าท่านผู้ฟังส่วนใหญ่ก็คงจะนึกออกนะคะว่า โรคที่มากับอาหารสองรสชาตินี้นะคะที่เป็นโรคท็อปฮิตขาประจำที่ผู้สูงอายุมักจะพบเจอกันมากๆเลยนะคะก็ เอ่อเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยนะคะนอกจากโรคเบาหวานนะคะหรือโรคไตนะคะรวมไปถึงโรคหัวใจด้วยนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากการที่เราทาน อาหารที่มีน้ำตาลมีเกลือค่อนข้างมากแล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายเราต่อเนื่องกันเวลาหลายสิบปีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูว่า อันตรายของเจ้าน้ำตาลกับเกลือนะคะที่อาจจะเกิดกับร่างกายของเราเวลาที่เรา บริโภคกันจำนวนมากๆเป็นเวลานานๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะจริงๆเรื่องเหล่านี้เนี่ยทางรัฐบาลนะคะไม่ว่าจะเป็นสสสหรือหน่วยงานในเรื่องของโภชนาการกรมอนามัยเขาก็มาเตือนกันเราเป็นระยะระยะเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลดการบริโภคน้ำตาลหรือลดการบริโภคเกลือนะคะ ซึ่งเอ่อก็เชื่อว่าเราก็ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเจ้าตัวร้ายตัวแรกก่อนนะคะ คือเจ้าตัวน้ำตาลนะคะ ที่เป็นตัวสร้างรสชาติหวานเนี่ยนะคะ เรามาดูว่าเจ้าน้ำตาลเนี่ยนะคะ มันมีอะไรบ้างนะคะ เวลาที่เราพูดถึงน้ำตาลเนี่ยนะคะ เราก็จะนึกไปถึง สิ่งที่เราพบเจอกันบ่อยๆก็คือน้ำตาลทรายใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราย้อนหลังกลับไปรุ่นปู่ย่าตายายในอดีตร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าบรรพบุรุษของเราสมัยก่อนเนี่ย ก็ยังไม่รู้จักน้ำตาลเท่าไหร่นะคะ คือก่อนที่จะมีการผลิตคิดค้นพวกน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วค่ะ คนรุ่นก่อนเขาก็จะลิ้มรสความหวานเนี่ยจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ ไม่ว่าจะจากน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะคะ น้ำตาลจากเจ้าตาลนะคะ หรือแม้กระทั่งน้ำต้มต้มผักที่มีรสหวานนะคะ หรือผลไม้รสหวานต่างๆนะคะ เชื่อไหมคะว่าการที่เราได้รับความหวานจากธรรมชาติในสมัยโบราณเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลจากธรรมชาติเนี่ยมีคุณภาพและมีผลดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำตาลทรายขาวที่ฟอกสีแล้วอย่างที่เราบริโภคกันเป็นประจำในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนในปัจจุบันเนี่ยเริ่มตระหนักแล้วนะคะ เราก็เริ่มหันมาเปลี่ยนการบริโภคจากการ กินทานน้ำตาลทรายขาวนะคะ เป็นน้ำตาลฟอกไม่ฟอกสีนะคะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ หรือเปลี่ยนเป็นน้ำอ้อยนะ หรือเปลี่ยนเป็นน้ำตาลประเภทอื่นๆที่มาจากธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ทีนี้ความที่น้ำตาลเนี่ยค่ะสามารถให้พลังงานสูงอย่างรวดเร็วเนี่ยเวลาที่เราทานน้ำตาลเข้าไป ไม่ว่าจะจากการเป็นน้ำทานน้ำหวานทานขนมหวานหรืออาหารรสหวานเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเผาผลาญพลังงานมากขึ้นนะคะ ทีนี้ พอทานน้ำตาลเข้าไปปั๊บเนี่ยเรามันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูง ตับอ่อนเนี่ยก็จะทำงานในการที่จะหลั่งสารที่ชื่อว่าอินซูลินที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะคะ ออกมาเพื่อจะเก็บกวาดน้ำตาลเหล่านั้นนะคะ แล้วก็แจกจ่ายไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกายที่ต้องการใช้นะคะ ทีนี้ถ้าใช้ไม่หมดทำไง น้ำตาลมันก็จะเหลือนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะส่งไปยังตับ แล้วก็ปรับเป็นเป็นไขมันที่มาสะสมในในร่างกายของเรานะคะ ทีนี้ถ้าในกรณีที่เราทานอาหารที่มีรสหวานมีน้ำตาลมากๆนะคะ แน่นอนค่ะตับอ่อนของเราก็จะต้องทำงานหนักนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทานอาหารแล้วเราก็ไม่ใช้พลังงานนะคะ คือไม่ออกกำลังกายแล้วก็ไม่ใช้พลังงานในการเผาผลาญน้ำตาลออกไปเนี่ยนะ กินแล้วก็นั่ง กินแล้วก็นอนนะคะ ทีนี้ตับมันก็จะสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม เราก็จะเอาเก็บมาไว้อย่างที่บอกค่ะอยู่ในพุงของเรานะคะ ทีนี้คนที่ทานน้ำตาลมากๆ เราก็จะเห็นว่ามักจะมี เอ่อหุ่นอ้วนนะคะ ลงพุงนะคะ หรือคนสูงอายุก็อาจจะทำให้ระบบการเผาผลาญพลังงานเนี่ยเสื่อมลงไปก็จะทำให้เอ่อ พวกไขมันเนี่ยสะสมได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเวลาที่เราพูดถึงน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลมันมาจากน้ำตาลทรายอย่างเดียวหรือเปล่านะคะก็บอกว่าจริงๆแหล่งน้ำตาลเนี่ยมันมาจากสารอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นจากแป้งนะคะจากข้าวขนมปังเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือแม้กระทั่งพวกขนมนมเนยต่างๆนะคะหรือแม้แต่ผักผลไม้ที่ให้พลังงานนะคะ โดยพวกนี้ค่ะก็จะย่อยพวกแป้งเนี่ยเป็นน้ำตาลนะคะแล้วผ่านกระบวนการย่อยต่างๆซึ่งคนเข้าใจผิดนะคิดว่าเอ๊ะ ก็ฉันก็ไม่ได้ทานอะไรหวานนะไม่ได้ชอบขนมหวานไม่ได้ทานน้ำหวานนะทำไม ถึงมีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะแต่ลืมไปว่าตัวเองอะชอบทานแป้งนะคะอาหารหรือชอบทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตนะคะซึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันเพราะไม่ว่าจะเป็นอาหารประเภทไหนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลเวลาที่เราทานเข้าไปแล้วมันก็จะทำให้ค่าดัชนีน้ำตาลในเลือดสูงนะคะขึ้นมาได้นะคะก็บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าค่าดัชนีน้ำตาลเวลาที่คุณหมอเขาจะพูดถึงนะค่าดัชนีน้ำตาลนี่คืออะไรนะคะ ค่าดัชนีน้ำตาลก็คือตัวเลขของการวัดค่าน้ำตาลนะคะที่ดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะก็คือว่าอาหารแต่ละอย่างที่เรารับประทานเข้าไปในปริมาณที่เท่ากันจะมีค่าดัชนีดัชนีน้ำตาลที่ไม่เท่ากันนะคะตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราเอาน้ำตาลกลูโคสมาห้าสิบกรัมแล้วก็เอาองุ่นมาห้าสิบกรัมนะคะมาเทียบกันเนี่ยนะคะแน่นอนน้ำตาลกลูโคสจะมีค่าดัชนีน้ำตาลสูงกว่าก็คือประมาณเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ในขณะที่องุ่นมีค่าดัชนีน้ำตาลเพียง ศูนย์จุดสี่ ซึ่งอันนี้ก็หมายความว่าจริงๆแล้วอาหารในปริมาณที่เท่ากันนะคะให้ความหวานที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอาหารชนิดนั้นๆอย่างเช่น องุ่นอย่างเงี้ยคือความที่องุ่นเนี่ยถึงแม้ ห้าสิบกรัมแต่ในองุ่นจะมีใยอาหารปนนะคะก็จะทำให้ปริมาณน้ำตาลเนี่ยลดลง นี่เขาก็จะดูเวลาที่เราดูว่าเราจะทานอะไรเนี่ยเราก็จะดูค่าดัชนีน้ำตาลที่เราทานจากอาหารที่เราทานเข้าไปเอง ในกรณีของคนที่อย่างยกตัวอย่างนะอย่างคนที่ชอบดื่มน้ำ น้ำผลไม้อย่างเงี้ยน้ำผักผลไม้เนี่ยนะในเทียบกันระหว่างคนที่ดื่มน้ำผักผลไม้ที่แยกกากนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็จะมีเครื่องที่เขาปั่นแยกกากผลไม้แล้วก็เอากากทิ้งไปแล้วก็ดื่มแต่น้ำผลไม้นะคะ ถ้าเทียบกันกับคนที่ดื่มน้ำผลไม้ที่มีผสมกากใยก็คือป่นปั่นเข้าไปด้วยกันเนี่ยนะคะจะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยที่มาจากน้ำผลไม้แยกกากเนี่ยมันจะมีปริมาณที่สูงมากนะคะแล้วก็ดูดดูดซึมเร็วนะคะทำให้น้ำตาลในเลือดนี้สูงเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเราทานเข้าไปนะคะซึ่งถ้าเทียบกับคนที่ดื่มน้ำผลไม้ที่ผสมกากใยนะคะอันนี้ก็จะทำให้ได้รับน้ำตาลในปริมาณที่น้อยแต่ในขณะเดียวกันก็จะได้รับประโยชน์จาก กากใยที่อยู่ใน เครื่องดื่มนั้นๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่าอันนี้คือความแตกต่างของค่าดัชนีน้ำตาลในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ คำถามว่าเราควรจะทานน้ำตาลวันละเท่าไหร่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจคือจริงๆแล้วถ้าเราสามารถที่จะทานน้ำตาลในระดับที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวันได้นะคะก็คือน้ำตาลเนี่ยก็ยังมีประโยชน์มากๆกับร่างกายของเรานะแต่ทีนี้อย่างที่บอกเขาคนส่วนใหญ่แล้วเกือบทั้งโลกเลยนะคะมักจะทานน้ำตาลเกินนะคะหรือมีปริมาณน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายเนี่ยมากเกินกว่าปกตินะคะ เอ่อทางกรมอนามัยนะคะหรือสาธารณสุขทั่วโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าปริมาณร่างกาย เขาเทียบปริมาณน้ำตาลที่ร่างกายของเราต้องการในแต่ละวันเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเราสามารถที่จะทานน้ำตาลได้วันละประมาณ สี่ถึงหก ช้อนชา ฟังดูเหมือนเยอะแต่จริงๆไม่ได้เยอะเลยนะคะเพราะจริงๆถ้าเราเผลอดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลมเข้าไปกระป๋องเดียวเนี่ยน้ำตาลก็เกินกว่าปริมาณนั้นไปแล้วนะคะ ทีนี้พวกน้ำตาลต่างๆที่ผสมอยู่เนี่ยเราต้องนึกว่าเราจะต้องทานเนี่ยอยู่ตลอดทั้งวันนะที่มันอาจจะมีน้ำตาลผสมอยู่ในอาหารในเครื่องดื่มในขนมในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก่อยก็เลยรวบรวมข้อมูลมาให้ท่านผู้ฟังได้มีข้อมูลเก็บไว้เป็นความรู้นะคะว่ามีการสำรวจเอ่อระดับน้ำตาลนะคะในเครื่องดื่มชนิดต่างๆนะคะว่าที่ที่เครื่องดื่มที่คนไทยเราเนี่ยค่ะนิยมทานกันนะคะว่ามีน้ำตาลเนี่ยผสมอยู่เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดเราบอกปริมาณเครื่องดื่มที่เรานึกภาพเป็นเครื่องดื่มที่ขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนี่ยนะคะคือกล่องที่ทานครั้งเดียวหมดเนี่ยเรามาดูกันเลยเนี่ยนะคะว่าในเครื่องดื่มแต่ละประเภทเนี่ยมีน้ำตาลผสมอยู่เท่าไหร่นะคะเริ่มต้นอันแรกคือค่ะนมนะคะนมในรสชาติต่างๆที่ไม่ใช่นมจืดนะอย่างเช่นนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในหนึ่งกระป๋องเนี่ยมีในหนึ่งในหนึ่งกล่องเนี่ยนะคะ มีปริมาณน้ำตาลอยู่ สี่ถึงหก ช้อนชาเลยนะคะ ในนมถั่วเหลืองค่ะ มีปริมาณน้ำตาลอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ช้อนชาอันนี้เกิดพูดถึงรสชาติที่เป็น original นะคะรสชาติดั้งเดิมนะที่ไม่ได้เดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวนี้เขาจะมีการปรับสูตรหลายอย่างที่ลดน้ำตาลน้ำตาลน้อยลดน้ำตาล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอันนี้ก็พูดถึงเป็นสูตรทั่วๆไปนะคะอย่างพวกน้ำผักหรือน้ำผลไม้กระป๋องหรือใส่กล่องเนี่ยค่ะจะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ สามถึงเก้า ช้อนชาแล้วแต่ชนิดเลยนะคะ นมเปรี้ยวขวดเล็กค่ะมีน้ำตาลอยู่ประมาณ สามจุดห้าถึงหก ช้อนชา ชาเขียวที่เป็นขวดๆนะคะท่านผู้ฟังหรือชาเขียวที่มีรสน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยปริมาณน้ำตาลสูงมากนะคะ แปดถึงสิบสี่ ช้อนชานะคะ น้ำอัดลมนะคะยี่ห้อต่างๆเนี่ยอยู่ที่อยู่ในกระป๋องที่เราซื้อดื่มกันประจำเนี่ยมีน้ำตาลถึง หกถึงสิบ ช้อนชาเลยนะคะ กาแฟกระป๋องค่ะมีน้ำชาน้ำตาลประมาณ สามถึงหก ช้อนชานะคะพวกเครื่องดื่มชูกำลังทั้งหลายก็มีน้ำตาลอยู่ประมาณ สามจุดห้าถึงหก ช้อนชาเหมือนกันนะคะ พวกเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆอันนี้น้ำตาลก็สูงนะคะมีประมาณ ห้าถึงเจ็ดถึงแปด ช้อนชาเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องดื่มประเภทที่เป็นแก้วแก้วแก้วนะคะแก้วใส่น้ำแข็งแล้วก็มีเครื่องดื่มที่เรานิยมดื่มกันซื้อตามข้างทางหรือซื้อตามร้านขายเครื่องดื่มทั่วไปนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะนมเย็นค่ะนมเย็นที่ใส่นมที่ที่ใส่นมเนี่ยสีแดงๆเนี่ยนะคะมีน้ำตาลเฉลี่ยต่อแก้วนะคะท่านผู้ฟังสิบสองช้อนชาเลยนะคะน้ำแดงโซดาค่ะมีน้ำตาลประมาณสิบห้าช้อนชากาแฟเย็นนะคะที่เป็นที่นิยมมีน้ำตาลเฉลี่ยประมาณสิบสองช้อนชาเลยนะคะโกโก้เย็น มีน้ำตาลสิบสองช้อนชา ชาเขียวเย็นนะคะมีน้ำตาลเฉลี่ยประมาณสิบเอ็ดช้อนชาหรือชาดำเย็นนะคะที่เราชอบทานกันก็ สิบสองจุดห้า เลยนะคะอันนี้สูงมากชามะนาวประมาณมีน้ำตาลประมาณสิบสองช้อนชา แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่ฮิตกันมากเลยก็คือว่าชานมไข่มุกเนี่ย เชื่อไหมคะว่ามีน้ำตาลประมาณเฉลี่ยนะ สิบสองถึงยี่สิบ ช้อนชาเลยนะคะมันจะเป็นอีตัวไข่มุกเนี่ยด้วยค่ะที่เพิ่มปริมาณแป้งและน้ำตาลเข้ามา จะเห็นนะคะว่าคนที่หันมาใส่ใจในเรื่องสุขภาพที่ เดี๋ยวนี้คือเขาก็อยากจะกินพวกเครื่องดื่มเย็นๆแบบนี้นะ แต่เดี๋ยวนี้เขาจะหันมาสั่งแบบหวานน้อยกันเยอะขึ้นนะคะ ก็คนขายก็จะถามว่าเอาแบบไหนไม่หวานหวานน้อยเนี่ยนะคือต้องการที่จะลดปริมาณน้ำตาลที่ผสมลงให้ให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากนักนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะพวกเครื่องดื่มที่เป็นน้ำหวานเหล่านี้ก็ยังมีน้ำตาลสูงกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการต่อวันจำได้ไหมคะที่เมื่อกี้เราบอกว่าทางหน่วยงานเอ่อสาธารณสุขเขาบอกว่าเราควรจะกินน้ำตาลอยู่แค่วันละ สี่ถึงหก ช้อนชาคือถ้าเกิดเป็นระดับน้ำตาลที่บอกมาเมื่อกี้นี้ก็คือกินน้ำแก้วเดียวก็เกินกว่าวันหนึ่งไปแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังกันด้วยนะคะทีนี้เรามาดูต่อค่ะอาหารนะคะอาหารที่เป็นรสหวานโดยเฉพาะขนมหวานที่บ้านเราเนี่ยโอ้ยมีให้เลือกหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะเรามาดูกันนะคะว่าขนมหวานบ้านเราเนี่ยมีระดับน้ำตาลเท่าไหร่กันบ้างนะคะอันแรกเลยค่ะทองหยิบทองหยอนะคะอันนี้ก็ เป็นที่ชื่นชอบของผู้สูงอายุนะคะมีหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นนะมีน้ำตาลอยู่ประมาณสองช้อนชา ฝอยทองหนึ่งแพมีน้ำตาลอยู่สี่ช้อนชา มันแกงบวดหรือกล้วยบดชีนะคะหนึ่งถ้วยมีน้ำตาลหกช้อนชานะคะข้าวต้มมัดใส่กล้วยนะหนึ่งชิ้นที่เป็นน้ำข้าวก็ข้าวต้มมัดไส้กล้วยอะนะก็คือมีน้ำตาลอยู่ สองจุดห้า ช้อนชา ข้าวเหนียวสังขยาค่ะอันนี้ก็ของโปรดของหลายท่านนะคะมีน้ำตาล สี่ถึงห้า ช้อนชาเลยนะคะทับทิมกรอบหนึ่งถ้วยมีน้ำตาลสี่ช้อนชาสับปะรดกวนหนึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะคะมีน้ำตาลถึงหกช้อนชาเลยนะคะ กล้วยกวนหนึ่งร้อยกรัมมีน้ำตาลสิบช้อนชาอันนี้ไม่ต้องพูดถึงพวกทุลงทุเรียนกวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้น้ำตาลต้องสูงกว่านี้แน่แน่เลยนะมะตูมเชื่อมหนึ่งชิ้นนะคะก็มีน้ำตาลอยู่ เจ็ดจุดห้า ช้อนชานะคะอันนี้ก็จะมีพวกตระกูลเชื่อมทั้งหลายนะคะกล้วยเชื่อมมันเชื่อม เจ้าตาลเชื่อมอันนี้ปริมาณน้ำตาลก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกันแหละค่ะ นะคะ นี่คือขนมหวานนะคะของบ้านเราเองนะคะที่ก็ต้องบอกว่าผู้สูงอายุหลายท่านเลยก็ชอบทานทีนี้ก็ถ้ามีข้อมูลอย่างนี้ก็พึงระมัดระวังนิดนึงนะคะทีนี้เรามาดูว่านอกจากขนมหวานแล้วก็ยังมีพวกผลไม้รสหวานนะคะถึงแม้จะแนะนำว่าผู้สูงอายุควรจะทานผลไม้ทุกมื้อนะคะเพื่อจะได้ใยอาหารแต่ก็ต้องเลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำนะคะทีนี้เรามาดูว่าผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงๆที่เราควรจะต้องระมัดระวังมีอะไรบ้างนะคะ เอ่ออันนี้ดูดูทั่วไปก่อนนะคะอย่างเช่นกล้วยเนี่ยกล้วยมีน้ำตาลหนึ่งผลนะคะประมาณหนึ่งผลในสองจุดสองถึงสี่ช้อนชาขนุนสองยวงมีน้ำตาลสองถึงสามช้อนชาทุเรียนนะคะหนึ่งเม็ดเนี่ยมีน้ำตาล ประมาณสองถึงสามช้อนชาน้อยหน่าหนึ่งลูกมีน้ำตาลสามถึงสามจุดห้าช้อนชามะขามหวานสี่สี่ฝักนะคะมีน้ำตาลสี่ช้อนชาเลยนะคะมะม่วงหนึ่งผลมะม่วงสุกนะคะมีน้ำตาลประมาณสองถึงหกช้อนชา ลำไยสิบลูกนะคะมีน้ำตาลสามถึงสามจุดห้าช้อนชาแล้วก็ลิ้นจี่เนี่ยสี่ลูกมีน้ำตาลประมาณสองถึงสี่ช้อนชานะคะอันนี้ก็น้ำตาลสูงเหมือนกันนะคะก็ต้องระมัดระวัง ทีนี้เราจะรู้ยังไงว่าเราติดหวานหรือเปล่านะคะ ก็ต้องสังเกตดูว่าเรารู้สึกไหมว่าเราอยากจะกินแต่ขนมหวานอยากจะกินแต่ผลไม้รสหวานนะคะบ่อยๆเลยเป็นประจำไม่กินไม่ได้เลยแต่ละวันแต่แต่ละมื้อต้องมีนะคะจากไม่ถ้าไม่กินแล้วจะรู้สึกว่าเราไม่มีเรี่ยวแรงนะมันหงุดหงิดนะคะแล้วถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราหิวบ่อยนะนั่งๆอยู่ก็นึกถึงแต่เรื่องอาหารอย่างเดียวเลยนะคะหรือแม้กระทั่งอาหารทุกมื้อต้องมีขนมหวานตาม หรือในตู้เย็นนะคะต้องมีของหวานติดตู้เย็นไว้ประจำเลยนะคะหรือเวลาที่ทานอะไรเนี่ยก็ต้องเติมน้ำตาลลงไปในอาหารนะคะดื่มน้ำอัดลมน้ำหวานต้องมีทุกมื้ออย่างเงี้ยอันนี้คือเรียกว่าติดหวานแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าอันตรายจากการทานอาหารรสหวานเนี่ยที่เราจะพบเจอมีอะไรบ้างนะคะอันแรกก็คือว่ามันไปช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีนะคะก็คือว่าระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลเนี่ย ที่ไม่ดีในร่างกายมันก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะส่งผลเยอะแยะเลยนะคะต่อโรคต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะ นอกจากนั้นมันยังกระตุ้นให้การทำงานของตับเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะก็ทำให้ตับทำงานหนักขึ้นนะคะอันนี้ก็ส่งผลไม่ดีต่อตับในอนาคตเหมือนกัน อันตรายต่อมาก็คือทำให้แก่เร็วค่ะเรารู้นะว่าน้ำตาลเนี่ยนอกจากมีผลเสียต่อร่างกายแล้วเนี่ยยังมีผลกระทบต่อผิวพรรณนะคะหรือความงามด้วยเวลาที่เราทานน้ำตาลเข้าไปเยอะๆค่ะมันก็จะไปทำลายโครงสร้างของคอลลาเจนนะคะที่อยู่ที่ผิวหนังของเราเนี่ยทำให้เซลล์ผิวเนี่ยสูญเสียความยืดหยุ่นนะคะผิวไม่กระชับเต่งตึงนะคะจริงๆอันนี้ก็มีคนพูดกันเยอะนะคะว่าทานน้ำตาลเยอะก็แก่เร็วนะคะอันนี้ก็ใครไม่อยากแก่เร็วก็ต้องลดปริมาณน้ำตาลลงนะคะ ทานน้ำตาลเยอะทำให้น้ำหนักเพิ่มเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะคะ ก็คือว่าน้ำตาลก็เปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็มาสะสมนะในร่างกายทำให้อ้วนง่ายนะทำให้ น้ำหนักขึ้นเพิ่มขึ้นเร็วด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นทำให้สมดุลในเลือดเสียไปนะคะ น้ำตาลจำนวนมากๆเนี่ยทำให้อินซูลินในร่างกายผลิตออกมาเยอะมากเวลาที่เราทานเข้าไปเยอะๆนะคะแล้วก็ตกค้างในกระแสเลือด อันนี้ก็ส่งผลโดยตรงเลยนะต่อระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ ก็โรคเบาหวานก็จะถามหานะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันโลหิตสูง หรือว่ามีความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ทานหวานทำให้กระดูกผุทำให้ฟันไม่แข็งแรง อันนี้เราก็รู้นะคะ เด็กๆก็โดนว่ากันไปเยอะนะ ทานน้ำตาล ทานขนมหวานก็ทำให้ฟันผุนะคะ แล้วก็ทำให้เหงือกอักเสบได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ทานน้ำตาลยิ่งทานมากก็หิวเร็วนะคะ พอหิวเร็วก็ทานเยอะ ทานเยอะก็ทานบ่อยๆ อะไรอย่างนี้ก็ เอ่อทำให้อ้วนเพิ่มขึ้นมากแล้วเขาบางทีน้ำตาลก็ทำให้เรารู้สึกว่าซึ่งซึมได้กินน้ำตาลมากก็ง่วงนอนมาก ใครเคยสังเกตตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะน้ำตาลในบางทีเขาก็บอกว่าเอ่อเป็นสาเหตุของเอ่อความเครียดได้ด้วยนะคะ คือคนเครียดก็กินน้ำตาลเพราะกินน้ำตาลเยอะบางทีมันก็ทำให้เครียดสะสมนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรนะคะไม่แนะนำทีนี้ถามว่าแล้วเราไม่อยากทานน้ำตาลเยอะๆเราเลือกได้ยังไง เราเลี่ยงได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็ต้องควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้ดีนะคะ อย่างที่แนะนำไปนะคะ ก็คือเลี่ยงการทานอาหารหวานโดยเอาทานผลไม้ที่มีรสไม่หวานจัดนะคะ เวลาที่เรากิน อาหารนะคะต้องไม่เติมเลยนะคะ พวกเอ่อเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เวลาที่เราทานน้ำก็ดื่มน้ำเปล่านะคะ อาหารที่เราเลือกทานก็ต้องเป็นอาหารที่มีกากใยสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออาหารหวานทุกชนิดเลยค่ะ หักดิบถ้าเป็นไปได้นะคะ ไม่ทานเลยนะคะ ใครใครที่ชอบตุนขนมไว้ในบ้านนะคะ ซื้อขนมมาตุนใส่ไว้ในตู้เย็นก็หลีกเลี่ยงเลยนะคะ พยายามที่จะตัดใจนะคะ ไม่ไม่ซื้อมาทานนะคะ ท่านผู้ฟังจะเห็นว่าน้ำตาลเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายค่อนข้างมากนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะกินน้ำตาลไม่ได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องเลือกทานน้ำตาลที่มีประโยชน์นะคะ น้ำตาลที่ดีในปริมาณที่เหมาะสมเพื่อไม่ให้เกิดโรคร้ายต่างๆตามมานะ อย่างเช่นเราบอกไปแล้วนะคะ ซึ่งเวลาที่เรามีน้ำตาลค่อนข้างสูงในร่างกาย ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยวิธีการรักษาหรือแนวทางการรักษาเนี่ยมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากมากนะคะ วิธีที่ดีที่สุดที่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือการป้องกันนะไม่ให้ เรารับประทานอาหารหวานถ้าถามว่าถ้าเกิดใครที่แต่ก่อนเนี่ยเคยทานอาหารหวานสะสมมาเยอะๆแล้วทำยังไงดี ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เราก็เริ่มต้นซะตั้งแต่วันนี้นะคะ เริ่มที่จะตั้งใจที่จะลดปริมาณอาหารที่มีน้ำตาลนะคะ เริ่มลดในการบริโภคน้ำตาล ให้มีปริมาณที่น้อยลงจำกัดปริมาณของน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะช่วยให้สุขภาพค่อยๆดีขึ้นในอนาคตได้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ค่ะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะ พูดได้แต่เฉพาะเรื่องของน้ำตาลนะคะ ความอ่อนหวานนะคะ ความอ่อนเค็มยังไม่ได้คุยเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราติดค้างกันไว้คุยในตอนหน้านะคะ ท่านผู้ฟังท่านไหนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของอาหารรสเค็มนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อันตรายที่เกิดจากการบริโภคเค็มมีอะไรบ้างสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ติดตามกันฟังได้ในตอนหน้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก้อยต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ